โหราศาสตร์ไทยเป็นศาสตร์ของเข็มนาฬิกาชีวิต ใช้บอกช่วงจังหวะว่าจังหวะไหนดี จังหวะไหนไม่ดี ไม่ใช่ศาสตร์หลักนะครับของการหลุดพ้น ศาสตร์หลักของการหลุดพ้นก็คือหลักของพระพุทธศาสนา ฟังธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอนตามหลักพระพุทธศาสนา จะเกิดประโยชน์สูงสุดของชะตาชีวิตนั่นเอง สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุนกลับมาพบกันในช่วงคลิป ท้ายปี 2568 เนอะประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ2เดือนเนี้ยดาวเขาจะโคจรคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องดีมันมีเรื่องดีเต็ม2เดือนถ้ามีเรื่องร้ายนะมันก็จะต้อง ทำใจนะเต็มๆ2เดือนเช่นเดียวกันนะครับแต่มันก็จะค่อยผ่อนขึ้นมาดูในเรื่องของดาวเจ้าเรือนของชะตาตัวเราเองก่อนนะ ในส่วนของพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะครับมันตกตำแหน่งอริ ของเรือนชะตานะครับอริในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียกว่ามันมีปัญหาแหละนะการมีปัญหาเอาตำแหน่งลักษณะแบบนี้ก่อนเนอะก็คือว่า ระมัดระวังนะวาจาเป็นเหตุนะวาจาเราเองนะครับ ก่อเกิดความเดือดร้อนกลับเข้ามาให้กับตัวเราเองได้นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นช่วงจังหวะเหมือนไปพูดกับใครไปติดต่อกับใครแล้วมันบางทีมันฟังไม่ค่อยเข้าหูบางทีเขาฟังเพี้ยนไม่ใช่เราพูดไม่ดีนะเพราะปกติราศีเมถุนหรือลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะดาวพระพุธนะครับพูดเป็นเอกอยู่แล้วนะครับพูดจาดีพูดจาเก่งนะครับจะเจรจาอะไรกับใครนะครับมีทักษะที่ดีนะครับมีไหวพริบที่ดีมีความฉลาดนะครับอยู่ในพื้นฐานดวงชะตาเดิมแต่ช่วงจังหวะ2จังหวะนี้นั่นเองนะครับดาวเขาเดินแปลงๆหน่อยนะครับดาวเขาเดินเพี้ยนๆหน่อย มันจึงทำให้นะเหมือนชะตามันมีเคราะห์นะครับอยู่ดีๆนะ ถาม อะไรพูดอะไรออกไปนะคนฟังเพี้ยนฟังผิดหูไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรพูดช้าลงนะการแก้ไขนะ พูดช้าลงพูดน้อยลงนะครับ จะไปเสนออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าให้สินค้ามันเสนอตัวของมันเองนะครับการ present การพูดอะไรของเราก็เหมือนมีรายละเอียดให้มันมากขึ้นนะครับเท่านั้นเองนะก็จะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้แล้ว ทีนี้นอกจากจะในเรื่องของเคราะห์จากภัยจากวาจาแล้วเนอะมันก็จะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยนะต่างๆนานาของตัวเรานั้นนะครับมันกลับย้อนกลับเข้ามาได้นะเพราะใครที่มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับบางทีหงุดหงิดตัวเองทานอาหารกินอะไรแล้วรู้สึกท้องเสียท้องผูกนะครับกินอาหารผิดสำแดงนะ ก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับใครป่วยอยู่แล้วนะครับเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับจะต้องพกยานะครับเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับเสมอๆนะจะได้ไม่ต้องมีโรคกำเริบนะครับกลับเข้ามาอย่างบางคนเป็นเบาหวานนะ เอาแค่โรคประจำตัวพื้นถิ่นก่อนนะ เดินทางไปไหนมาไหนลืมยาไปนะอันนี้เดือน2เดือนนี้อาจจะอันตรายนะครับกลับเข้ามาได้นะครับเป็นช่วงจังหวะเจ็บป่วยแล้วกันนะครับของชาวเมถุนมิถุนทุกคนทุกท่านนะครับที่เราก็ตามดาวเข้าไปต่อนะ ว่าดาวเขาแบบมันเป็นอย่างไรนะมันเหมือนแบบว่า3วันดี4วันไข้นะพฤศจิกาธันวานะครับแต่ก็จะค่อยๆคลายตัวดีขึ้นในส่วนของเดือนธันวาคมนะครับภัยต่างๆเพศภัยต่างๆที่มันมีเข้ามาเต็มพฤศจิกานะธันวาคมก็จะเบาขึ้นนะก็จะดีขึ้นนะครับอยู่ดีเกิดศัตรูอยู่ดีเกิดแบบเกิดเหตุคนหมั่นไส้นะก็จะอยู่พฤศจิกาซะมากกว่านะพอเข้าไปสู่ธันวาถึงแม้ดาวเรายังยืนอยู่ตำแหน่งนั้นนะตำแหน่งอริของเรือนชะตานะตลอดทั้งเดือนแต่ก็จะปรับเปลี่ยนไปในมุมที่มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะก็หมั่นทำบุญเติมบุญเติมกุศลเช่นสวดมนต์นะไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะสวดมนต์ภาวนาบทที่เราอยาก กล่าวอยากพูดนะครับอิติปิโสธรรมดาก็ได้นะฮะก็เป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับมีแต่สิ่งดีๆนะออกมาจากวาจาเราเพื่อแก้ไขแก้เคราะห์ให้สิ่งเลวร้ายนั้นมันหมดไปนะครับ เดือนพฤศจิกาธันวานะครับก็เป็นช่วงจังหวะเหมือนพอมันเกิดปัญหาใช่ไหม มันต้องมีการใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะครับเป็นช่วงจังหวะเหมือน สะดุดนะทางด้านทรัพย์ทางด้านการเงินนิดนึงนะครับบางทีหัวไม่แล่นนะหัวสมองเราเนี่ยไม่ค่อยแล่นนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของความเครียดต่างๆนะ มันเกิดขึ้นนะฮะมันมีเข้ามาจนทำให้แบบเราคิดหลายอย่างนะคิดถึงเรื่องเงินที่จะใช้จ่ายนะ ทำไมมันมีรายจ่ายจิปาถะอะไรแบบนี้นะครับกลับเข้ามานี่พอมันมีดาวรายจ่ายจิปาถะแบบนี้กลับเข้ามาใช่ไหมแล้วก็นะเอาง่ายๆเลยนะเสียเงินเสียทรัพย์หน่อยนะตักบาตรทำบุญนะปล่อยปลาอะไรก็ตามแต่เลยนะครับเพื่อทำให้สภาพคล่องนะครับทางการเงินมันคล่องขึ้นไม่ต้องทำเยอะนะทำนิดๆหน่อยๆพอนะครับเน้นสวดมนต์ตักบาตรเท่านั้นแหละนะครับหลายๆอย่างของชาวเมถุนมิถุนในช่วงปลายปีนะครับของปี2567มันก็จะฟื้นกลับเข้ามาดีขึ้นนะแต่ส่วนใหญ่จะเครียดเรื่องทรัพย์นะช่วงจังหวะ2เดือนนี้นั่นเอง นี่ดาวในเรือนชะตานะครับในลักษณะแบบนี้นะมีเกณฑ์รับนะสมมติถ้าทำงานนะอยากจะรับลูกน้องใหม่อยากจะรับคนใหม่เข้ามานะก็ไปในส่วนปลายปีเนี่ยแหละนะธันวาคมมายังมีเกณฑ์ดีเข้ามานะครับโดยเฉพาะต้นเดือนของเดือนธันวาคมนะครับอยากจะรับบริวารอยากจะรับลูกน้องเข้ามาช่วยเหลืออันนี้ถือว่าดีนะครับบางคน เหมือนเราตัวเราทำงานอยู่ที่หนึ่ง บุตรหลานเนี่ยนะส่งไปเรียนอีกที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นะอาจจะเหงาหน่อยนะแต่พอเข้าสู่ธันวาคม ก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนแบบพบเจอกันนะครับมีความสุขร่วมกันพบมิตรพบบุตรนะได้บริวารใหม่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีบางคนอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะเข้ามาก็ถือว่าจะได้รับความพอใจจะได้รับความสุขใจจากการเสียทรัพย์ซื้อสัตว์เลี้ยงเข้ามานะแต่มันเป็นภาระนะในอนาคตอันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ก็ถือว่าเป็นความสุขใจในช่วงเดือนไง พฤศจิกาธันวานะก็ถือว่าดีไป งานต่างๆนะครับก็ยังคงมีเขาเรียกว่าสัพเพเหระนะ มีเรื่องความวุ่นวายมีแต่ปัญหาแล้วกัน นะเดี๋ยวมีจุกจิกนู่นนู่นนี่นั่นมีปัญหา อะไรแบบนี้นะ เกิดขึ้นนะครับในเดือนพฤศจิกาทั้งพฤศจิกายนและก็ธันวาคมแต่ถามว่าบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีไหม จัดการได้แก้ไขได้แต่มันจะเกิดเรื่องก่อนอ่ะ พอมันเกิดเรื่องเราก็ตามแก้ไขนะบางที มีเรื่องมากระทันหันอย่างเงี้ยนะมาให้เราคิดมาให้เราบริหารมาให้เราแก้ไข นะแต่ก็สามารถจัดการแล้วก็บริหารได้นั่นเองนะครับทั้ง2เดือนเลยนะพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะครับ2เดือนนี้นะครับมันมีดาวของการแบบ เสียทรัพย์ใช่ไหมเช่นว่าขับรถเร็ว โดนเขาเรียกถ่ายรูปอะนะครับกับเข้ามาฝ่าไฟแดงอะไรเงี้ยนะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเหม่อลอยนิดหนึ่งนะเพราะปัญหามันเยอะนะระมัดระวังการเหม่อลอยนิดหนึ่งนะครับใน2เดือนนี้แต่ถามว่าเคราะห์ในส่วนของการ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับมีเข้ามาถึงเปลี่ยนชะตาไหมนะอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับเพราะอะไรเสียนะเราก็ยังคงมีนะบุญเก่านะมาเกื้อหนุนนะครับคอยปกปักรักษาให้เคราะห์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนั้นมัน ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มกำลังนะเพราะนั้นก็จะมีเรื่องดีๆกลับเข้ามาด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเครียดนะกับ หัวหน้าเครียดกับองค์กรนะครับเครียดจากการถูกกดดันถูกบังคับบ้างนะ อย่างที่ทำงานเข้าพบนายนะนายก็เอาปัญหาเข้ามานี่ก็คือเครียดในเรื่องของเนื้องานอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็จะผ่อนคลายได้แต่ดาวมันโคจรในตำแหน่งเสียนะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็ปล่อยทิ้งปล่อยวางนะเราจะได้ มีหัวสมองกลับมาคิดนะครับมีแรงกลับมาคิดในสิ่งที่มันแบบเป็นเรื่องของเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนั่นเองนะครับอะไรที่มันไม่เป็นสาระก็ปล่อยทิ้งไปเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นพิกาธันวานะยังคงเตือนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ทีนี้ ดาวที่มันโคจรนะในลักษณะแบบนี้เนี่ย บางคนก็เป็นห่วงเรื่องทรัพย์เป็นห่วงเรื่องเงินมันจะฟื้นขึ้นไหมมันจะดีขึ้นไหมนะฟื้นขึ้นครับดีขึ้นนะครับในปีหน้านะแต่มันก็จะค่อยๆเห็นผลแล้วแหละว่ามันจะมีทางออกมันจะมีช่องทางนะ เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ความรักล่ะนะครับดีไหมเป็นอย่างไรไหมนะ ก็ถือว่า ในเรื่องของความสุขในเรื่องของความรักก็มีเข้ามาแหละนะแต่มันจะมีจังหวะช่วงงอนกันบ้างนะครับช่วงธันวานะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวไปไหนด้วยกันเดินทางไปไหนด้วยกันเนี่ยนะก็ คือเราเครียดหลายเรื่องไงแล้วก็ต้องแบบอย่าไปใส่นะเดี๋ยวบางทีมีอะไรก็ปล่อยๆผ่านๆไปนะจะได้มีความสุขในความรักไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะงอนกันนะในช่วงของปลาย เดือนธันวาคมนะครับที่มันจะเข้ามานี่แหละสำหรับคนโสดนะก็มีเกณฑ์พบคู่โดยบังเอิญนะพบคนใหม่โดยบังเอิญเข้ามานะครับสำหรับคนโสดนะก็ถือว่าจะมีช่วงจังหวะดีนะแล้วเดี๋ยวพอปลายปีใช่ไหมเขาก็เหมือนเขาก็ไปเที่ยวของเขาอ่ะเพิ่งเจอกันใหม่ไงนะเขาก็ไปเที่ยวของเขาแล้วก็แยกของเราออกมานะอารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวก็มันก็กลับมาใหม่ได้ แล้วเดี๋ยวปี68นะ พระรหัสนะก็โคจรมาทับลักเรือนนะพระรหัสโคจรมาเป็นการเงินให้นะมาเสริมหนุนดวงชะตาให้นะครับเพราะฉะนั้นเมถุนเองนะครับ ต้องอย่าลืมเติมบุญใหม่เนี่ยเพื่อพอเดี๋ยวเวลาดาวดีๆนั้นโคจรเข้ามาถึงดวงชะตาแล้วนะจะได้เฮงๆปังๆนะครับสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในปี 2568 ทุกคนทุกท่านครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีธรรมที่ดีมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีโชคที่ดีตลอดทั้งปี 2567 นี้ครับ